สวัสดีค่ะ ต่อไปแบบที่ 4 นะคะ เต่านะคะ สีดินน้ำมันนะคะที่เราจะใช้คือสีเขียวอ่อนนะคะ สีฟ้า สีขาวแล้วก็สีดำนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะปั้นส่วนของที่มันเป็นตัว ของเต่าก่อนนะคะ เราก็จะกดลง ให้หลังเต่านูนนะคะ ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะปั้นส่วนของที่เป็น หัว แล้วก็ จะทำเป็นลักษณะ ของ รูปหยดน้ำนะคะ แต่เราจะบิดปลายให้มันโค้งนิดนึงนะคะ แล้วก็ เราก็จะบิด หน้าให้แหลมนิดนึงนะคะ ปาก นะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ค่ะ ส่วนหัวนะคะ ต่อไปก็จะเป็น เส้น รอบนะคะ เส้นรอบกระดองเต่า เวลาคลึงก็ คลึงพยายามให้มันเท่ากัน เส้นยาวนิดนึงนะคะ ตรงนี้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า ก็จะหลุดจะขาดได้ง่าย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถเอามาต่อคลึงกันได้ แบบนี้นะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ไว้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ ลายนะคะ ส่วนของลาย จุดนะคะ ก็ จะทำหมด 7 จุด หรือมากน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ ว่าจะชอบลวดลายมากน้อยแค่ไหนของเด็กๆนะคะ จากนั้นก็จะเป็นส่วนของ ดวงตาเหมือนเดิมนะคะ เราใช้สีขาว กับสี ดำ ก็ตาดำด้านในนะคะ จุดเล็กๆ ค่ะพอเราปั้นรูปทรงเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเริ่มทำการ ประกอบนะคะ เราจะเริ่มจากการประกอบกระดองเต่า โดยการใช้เส้นนะคะ รอบ กระดอง ถ้ามันขาดแบบนี้นะคะเด็กๆก็สามารถต่อกันได้โดยการกดลงไป นะคะ กดลงไปให้ แน่น พอดีนะคะ แล้วก็ จัดให้ เป็นรูป สวยงาม นะคะ แล้วเราก็จะ ประกอบที่ดวงตาต่อนะคะ เพื่อเราที่จะทำส่วนของ หัว นะจากนั้นเราก็ ส่วนที่แหลมออกมานี้คือส่วนปากนะคะแล้วก็จะติด ดวงตา ทั้งสองข้าง แล้วก็จะได้ ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะกด ตรง คอนะคะให้แบนนิดนึงเพื่อที่เราจะประกอบกับส่วนของ ตัว นะแล้วก็จะกด ออกแรงกดนิดนึงนะคะเพื่อให้ ติดกับตัวแล้วเราก็ กดด้านข้างล่างนะคะ เกลี่ยดินน้ำมันให้ ติดกันจะได้แน่นสนิทดีนะคะ ต่อไปแล้วก็ทำส่วนของลายนะคะก็จะใช้ เนี่ยกดลงไป ลายเล็กลายใหญ่ก็แล้วแต่ การปั้นของขนาดดินน้ำมันนะคะ เล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้แล้วแต่แต่ว่าอย่าให้มันใหญ่เกินไปพอมันใหญ่เกินไปมันก็จะ ล้นออกไปจาก ลายกระดองเต่า ค่ะ นั้นแล้วก็ ปั้นส่วนของหาง หางเต่านะคะ แล้วก็ เท้าของเต่านะคะ ก็จะปั้นเป็นรูปหยดน้ำ ทั้งสี่ข้างเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะติดส่วนหางเข้าไปท้ายนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กดลงไป แล้วก็ส่วนเท้านะคะ เราก็จะกด ปลายเพื่อเราจะ ติด เข้าไปด้านล่าง ของเต่า เหมือนเดิมค่ะ กดให้ เนื้อดินน้ำมันติดกัน ทั้งสี่ข้างแล้วก็จะ ให้ ขานะคะ ออกมาเป็นแฉกนะคะ เพื่อที่จะให้ ความรู้สึก สวยงาม แล้วก็ เหมือนจริงนะคะ ค่ะ แล้วก็จะได้เต่า หนึ่งตัวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่การปั้นเต่า